ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมนะฮะทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DemezzTV หรือ DMC TV นะฮะเฮ้ย นกนะฮะก็ตอนนี้เราอยู่กับเกม ARK Survival Evolved นะฮะ ก็นะครับอาหารกูหมดแล้วนะครับก็ต้องแดกครับ <laughs> อะไรวะ เดี๋ยว กดแดกก่อน กิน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 ให้หมดเลยนะฮะโอเคเราพอแค่ประทังความหิว นะครับก็ อาจจะดูภาพแล้วมันกากจังวะภาพ นะพี่ทำไมภาพมันกากจังเลยอ๋อหัวอ๋อผมคอมผมไม่แรงนะฮะเอาแค่พอเล่นได้ก็พอครับ เก็บของฮะโอเคนะฮะ เลเวลยังไม่ขึ้นเลยนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะฮะแต่ก็ได้สำรวจปุ่มไปบ้างนะฮะ เก็บของเก็บของเก็บของนะฮะ เมื่อกี้ผมได้เจอกับตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะฮะอยู่ไหนวะ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อยู่ไหนวะ เหมือนเจอแถวๆเนี้ยแต่มัน นั่นไม่ใช่ เหมือนมีตัวอะไรวิ่งตาม โอ้ my god มันวิ่งตามกูเลยเหรอ โอ้ตอนนี้เสน่ห์แรงนะอุ้ยโอ้ยโอ้ยบักฮา โอ้ยโอ้ยหนีหนีหนีโอ้โอ้ โอ้ โอ้เอาโอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้ โอ้ย โอ้ my god โอ้ my god ตรงนี้แม่ง โอ้กูก็หิวอีก โอ้ย หิวอีกแล้ว กูแดกทุกอย่างครับไม่รู้ว่าผลไม้นี่มันมีผล <laughs> ยังไงแต่ผมจะแดกทุกอย่างที่ผมแดกได้นะ เบอร์รี่สีอะไรกินหมดอะ ตอนนี้ต้องเก็บก่อนนะฮะก็ช่วงนี้นะฮะไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะสำหรับ Just Cause 2 ผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะแต่ว่ายังไม่มีเวลาแค่นั้นเอง เพิ่งสอบเสร็จนี่โล่งเลยทีเดียวนะสอบเสร็จนี่คือแบบว่ากูโล่งเลยอะ แบบเหมือนโดนเหมือนได้ปลดปล่อยนะฮะจาก อะไรบางอย่าง เก็บเก็บเก็บ นะฮะเอามือไปลูบลูบลูบนะครับแล้วก็เราก็จะได้ <laughs> ผลไม้มานะฮะ เดี๋ยวกูจะไปหาตามกองหญ้าดูว่ากูจะไปเจออาหารอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> โอเคเก็บไปก่อน ค่าอาหารนี่ลดเร็วมากเอาไปจะโอ้โห ค่าคือ เลเวล1แล้วนะครับค่าคือพูดทำไมเนี่ยนะเก็บเก็บเก็บ เก็บจนเลเวลเพิ่มนะฮะเดี๋ยวเราไป up skill กันดีกว่า อย่าเพิ่งมีตัวอะไรมาเด้อ แป๊บหนึ่งนะฮะเราจะ up ผมว่าเราจะน่าจะ up อาหารก่อนนะ อาหารเสร็จแล้วก็จะ up กองไฟหนึ่ง กองไฟแล้วก็ อาวุธ เอา หนึ่งละอ่ะ อาวุธเหรอ เดี๋ยว ผมจะ up ขวานกันแล้วกัน ไม่รู้ว่าต้องอะไรก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูของกันดีกว่านะว่าเราจะ มึงหนาวเหรอ โอเคกูต้องไปหาไม้นะฮะ แถวนี้แม่งไม่มีไม้เลยครับแล้วอาหารกูก็จะหมดนะครับ แล้วก็ กูหนาวครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวโคตรๆเลยนะเราจะไปต่อยต้นไม้ครับโอ้โหนั่นมันบ้านใครวะ วันนี้ผมเล่นในหมวดออนไลน์ เดี๋ยวโอ้โห หิวอีก ยังมีสัตว์อะไรมาก็พอครับ กิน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  เรียกว่ารับประทานนะพูดเพราะๆนะพูดยำๆเลยกูแดก แดกเลยทีเดียว โอ้โหบัวขาวปอประมุกชกซ้ายชกขวาเฮ้ยเจ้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 าเอาเฮ้ยทับกูตายแล้ว กูไม่มีเสื้อผ้าใส่อีกบอย นะเราต้องการอะไรบ้างนะฮะ เราขาดไอ้ flint เหรอ แล้วก็ไอ้ตัวข้างล่างอะไรวะอีกอันเดียวนะฮะ เราต้องไปหา flint ในก้อนหินใช่ไหม แล้ว เดี๋ยว เราต้อง craft ไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวเจาะนะ ตัวเจาะต้องการ ตัวอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่ได้ยังวะได้แล้ว ดูกัน อ๋อมันต้องไปหาตามต้นไม้หรือเปล่า <laughs> โอ้งงนะแรกๆอาจจะเล่นไม่เป็นนะฮะ นะ ผมขอตั้งชื่อเจ้านี้ว่า ชื่อว่าอะไรดีวะ โอ้โหตรงนี้มีเจ้าถิ่นนะมีบ้านอยู่นะครับ เป็นบ้านที่ นะยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ แม่งไม่เหมือนกูเลยไม่มีบ้านอยู่นะฮะเก็บ เก็บเข้าไป เสร็จละ แล้วก็ทำการต่อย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  เอา ศอกต่อยเอาต้นไม้ฮะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ ก็หนาวอยู่นั่นแหละโอเค ตุ้ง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  เสียงครับของนะไม่ต้องตกใจว่าเป็นเสียงอะไร ได้แล้วนะฮะ เรียบร้อยนะอาจจะยังไม่ชำนาญเรื่องปุ่มเท่าไหร่นะครับ เอามาได้แล้ว แล้วอยู่ไหนอะมา โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกนะฮะขนาดปรับต่ำยังกระตุกนะฮะ เจาะต้นไม้ฮะ เสียงนี่ช่างแบบ เอาจริงเอาจังมากเฮ้ยเชื่อนี่ เก็บเก็บเก็บเอา อ๋อถือของเก็บไม่ได้นะฮะ ถือของแล้วเก็บ กูหิวอีกแล้วโอ้ยกูจะตายโอ้โหแม่งลืมดูค่าอาหารเลย แดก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  แดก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 เร็ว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 โอ้โห เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่เหลือง โอเคเรียบร้อย มันหนาวใช่ไหมเนี่ย โห กูต้องทำไงอะ เดี๋ยว ครับกองไฟสิวะ กองไฟ โอ้ฟินอีกหนึ่งก้อนหิน16โอ้ย ก้อนหินก้อนหิน เก็บก้อนหินก่อน โอ้มึงหนาวยังจะไปใกล้น้ำอีก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หินหินจ้าหิน โอ้ จะตายแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกท่านบัดนี้ข้าพเจ้าจะตายอีกแล้ว เล่นยังไม่ทันไรจะตายแล้วเหรอ มา เจาะหิน ได้แล้วได้แล้ว ก็ กองไฟเหลืออะไรอะเหลือ หินอีก งูเหรองูเห่าเหรออีกสามเหรอเฮ้ยกองไฟไม่ใช่นั่นมันอะไรวะ นี่มันแมงกระพรุนไม่ใช่เหรอ ตี เฮ้ยเดี๋ยวกูจะตายแล้วโอ้ย หินอีกแค่3อันเท่านั้น หินเอา หินพระอำ ผวนเราเองไม่ต้องผวน ผวนเราเองไม่ต้องผวนหมายความว่าไงพี่โอเคเราได้หินหรือยังวะเนี่ยกูจะตายโอ้ยได้แล้ว นี่ปังปังปังตุ้ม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 เร็ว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  กูรออยู่แป๊บนึงกูรออยู่ นะ เอามาเลยแล้วก็ทำการ เอามา วางตรงนี้นี่แหละนะครับ แต่เราต้องทำไงวะ E เหรอ กด E แล้วเอาไม้ใส่ใช่ไหม โอ้โห แล้วก็กดอะไรอ่ะ โอเค โอ้ เอาดับ โอ้โหเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราไม่หนาวแล้วนะฮะแต่ว่า <laughs> มันก็หนาวเหมือนเดิมนี่หว่า กูแดกหมดอ่ะ กูมีอะไรกูแดกหมดครับตอนนี้ <coughs> เป็นการที่ อัตคัดและขัดสนอย่างรุนแรงนะครับ ไม่มีข้าวให้กินนะฮะมีแต่ผลไม้เนื้อก็ไม่มีนะฮะตอนนี้ติดเกาะนะฮะอยู่เกาะแห่งหนึ่ง นะซึ่งไม่รู้อยู่ประเทศไหน แต่กูที่แน่กูรู้ว่าประเทศฝรั่งแน่นอนนะฮะประเทศไทยไม่มีงี้หรอก <coughs> กูว่าไม่ใช่ประเทศฝรั่งนะเนี่ยมันย้อนยุคมากเลยนะแล้วกูจะพูดทำไมเนี่ยเฮ้ยเจ้า <laughs> นะแต่ภาพก็ยังสวยขนาดผมปรับต่ำนะภาพมันก็ยังสวยอยู่นะฮะก็ ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่กระตุกด้วยนะครับ เก็บอย่างเดียวครับ นะครับเก็บให้เวลอัพไปเลยทีเดียวนะครับ <coughs> เร่ง speed กันเลยทีเดียวนะฮะมาตอนนี้จะเร่ง speed โอเคนะฮะ ไม่โหมาถึงนี่เรายังรอดชีวิตมาได้นะฮะ ก็ก่อนหน้านี้ผมก็ไปเจอกับจระเข้นะฮะ <laughs> ตัวไม่โคตรใหญ่เลยฮะ ก็ตอนนี้ผมมาอาศัยอยู่ข้างๆบ้านใครไม่รู้ฮะ <laughs> แม่งเอ้ยบ้านตัวเองไม่มีอยู่นะฮะก็มา พักพิงก่อนนะฮะก็เราจะหาที่ทำเลดีๆในการสร้างบ้านนะฮะ เราจะเอาบ้านแบบ แบบยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้อีกนะฮะเอาแบบ10ชั้นนะฮะชั้นเดียวกูยังไม่มีเลยครับจะพูดทำไม <laughs> โอเคนะครับตอนนี้เราก็นันขี้ไปแล้วเนี่ยไหนวะขี้ โอ้ my god นี่มันขี้นี่หว่า นะครับ เก็บขี้ขึ้นมานะครับ แล้วขี้ก็อยู่ไหนเนี่ย นะครับรออะไรวะ โอเคผมจะหาคราฟของกันละกันนะครับ ก็เราจะคราฟไอ้โคมไฟนะครับแต่เราไม่มีอะไรเลยนะไม้ก็ไม่มีนะครับ โอเคเราจะไปทุบหินกันนะครับ ทุบหินหินมันอยู่ตรงนี้เองนี่หว่านะครับทุบออกแม่งเลยครับ นี่ ได้ไอ้ฟลินนะครับแล้วก็ก้อนหิน หินเขาเรียกว่าร็อกหรือเปล่า ร็อก นะครับ หินมึง ขุดเอาอย่างนี้เลยฮะ ตอนนี้เป็นยุคของหินนะฮะเป็นเอาหาย โอเคนะจริงๆมันต้องทลายนะแบบพุ่มไปเลยนะแต่ว่าผมปรับภาพแบบช้าโคตรๆนะฮะ โคตรๆของโคตรช้าเลยครับแบบรอใครจะรู้จักว่ารอไหมฮะ ทุบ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  เอาออกไป เอาเยอะๆเลยครับ โอ้โหทุบจนเหนื่อยอะนะครับเราก็ต้องรับประทานอาหารนะครับเพื่อ ให้มีเรื่องอะไรวะเนี่ย มรกตเหรอหินอะไรวะ หินพระอำหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> หินพระอำอีกแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นหาสอีนะฮะหาสอีนะครับไปผวนกันเอาเองนะครับไม่ผวนให้นะมันดูไม่ดีนะ <laughs> พาคุณผู้ชมแบบ แปลกแนวนะ เราจะได้ขวานแล้วก็ต้องมีไม้ กับไอ้ เฮ้ย อุ้ย มันกูได้ยินเสียงอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ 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 my god นี่มัน จระเข้ใช่ไหม <laughs> โดนจระเข้แดกตายอ่ะ บักโอ้ กูไม่ยอมเว้ย แม่งเอ้ย โคตรอภิมหาความซวยครับ อุ้ย โอ้ my god เราโดนจระเข้นะครับ ฆ่าตายนะฮะ โอ้แบบ กำลังคับของอยู่ดีๆนะฮะอยู่ดีจระเข้มันก็มานะฮะ แม่งนะครับ จระเข้เนี่ยเขาเรียกว่าชาละวันนะฮะ ชาละวันมาจากไหนหรือว่าเราไปทำลายถ้ำของชาละวันหรือเปล่า แม่งเอ้ยจระเข้แม่งตัวโคตรใหญ่เลยเมื่อกี้นะฮะแม่งตกใจเลยตายเลยทีเดียว โถ่เอ้ยนะต้องมาเริ่มใหม่ วันนี้ยังไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วเมื่อไหร่กูจะ level up สักทีเนี่ยนะครับจะได้มีเสื้อผ้าใส่เขาบ้างนะฮะ เสื้อผ้าเนี่ยไม่มีใส่โอ้ยมันสั่นวะโอ้โห ว้าวพูดถึงเวล2เอ้ยเลเวลอะไรวะเนี่ย level up เลยนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับแล้วไอ้ไดโนเสาร์นี่มันเดินสะเทือนอย่างเลยนะ มันนึกว่าเกมกระตุกแม่งเอ้ย จริงๆแล้วไดโนเสาร์ตัวนี้มันเดินตุ้ม โอ้โห นั่นมันอะไรวะ support เหรอเขาเรียกว่าอะไรวะแสงจากดวงดาว แสงจากจักรวาล กูมั่วแล้วเนี่ย โอเคแถวนี้แม่งบ้านเยอะว่ะ นะครับเราจะทำการสร้างบ้านตรงนี้นี่แหละนะครับ โดยที่เราจะ เหมือนเราเจอเขาเรียกว่า <coughs> บ้านใครสักคนนะครับ โดยที่เราจะเข้าไปยังไงวะ มึงสร้างบ้านไม่มีประตูเนี่ยนะเฮ้ยมี เว้ยมีเว้ย มีประตูด้วยจ้าโอ้โห โอ้โหมีกองไฟพร้อม นะครับโอ้โหนะครับ เราก็จะทำการเรียกว่า ยึดนะครับ <laughs> มักง่ายคือว่ายึดไปเลยนะฮะ นะเราเป็นเจ้าหนี้มาทวงหนี้นะครับมายึดบ้านเขานะครับ ตรงนี้ก็ปลูกผลไม้ได้เหรอเขาทำอะไรกันเนี่ยตอนนี้เขาทำอะไร เดี๋ยวเอาเฮ้ย เอา เรา warp ได้เหรอ โอเคนะครับเมื่อกี้ผมเอล up ผมก็ต้อง up ผมขอ up อาหารแล้วกันนะครับแล้วก็เราจะ up เจ้าตัว มันต้องกระแดะด้วยนะ เราจะ up อาวุธกันนะไปสู้กับ นะโอ้โหเหลือตั้ง7นะครับเหลือตั้ง7 point 7 point เราก็ต้อง up เจ้าตัว เรียกว่า เสื้อผ้าแล้วกันนะฮะ กูต้อง up กางเกงก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ up เสื้อนะครับ และหลังจากนั้นเราก็หมดแล้วนะฮะ <laughs> หมดแล้วนะฮะหมดแล้วหมดแล้วจริงๆนะครับเราก็ต้องโอ้ยเดี๋ยว นะครับต้องทำการ ครับของใหม่นะครับโดยที่ นะเรามีกองไฟแล้วตัวนี้ต้องการ ไม้อีกหนึ่งแล้วก็ไอตัวอะไรไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ฟางเหรอ กูเรียกว่าฟางกันแล้วกันนะฮะ โอเค อย่ามีจระเข้โผล่ขึ้นมานะ มีจระเข้นั้นกูวิ่งเลยนะโอเคเราจำไว้นะเราจะไม่ ไปเปิดของข้างน้ำเด็ดขาดนะไม่งั้นเราจะตายได้นะมึงจะตะโกนอะไรนักหนา เอาเองเจ็บเองเว้ย โอ้โอ้โอ้ เหนื่อยไหม เจ็บมากเลยนะฮะแล้วเราก็จะทำการคาบได้แล้วครับผมตอนนี้โอเค งั้นก็จะเก็บเบอร์รี่ไปด้วยนะครับ เรียบร้อยได้แล้วนะครับ เราเอา ขี้อีกนะครับ โอเคเก็บเบอร์รี่นะครับเป็นเสบียงตุนเสบียง เอาไว้ไปกินในยามเราหิวนะครับตอนนี้ก็ลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ เก็บเร็วๆเร็วๆโอเคกลับบ้านเรานะ <laughs> ไม่รู้นี่บ้านใครนะผมมายึดเอานะเนี่ยบ้านใครวะ มายึดแล้วกันนะ โอเคนะครับเอ้ยรู้สึกว่าตอนนี้เราจะได้กินเนื้อนะครับเพราะเรา ขึ้นบ้านยากกันเลยนะเพราะเราเจอโดโดนะครับเป็ดโดโดนะฮะ เดี๋ยว โอเค แล้วก็ไปนะฮะแล้วก็จุดไฟครับโอ้ my god มันเป็นอะไรที่แบบ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นกล่องเก็บของแล้วกัน โอ้โห มีกล่องเก็บของนะ ไปก็สร้างประตูสร้างอะไรเพราะว่า ของทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ของของเรานะครับ เดี๋ยว อันแน่โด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 คุงโดโดคุง โดโดโอ้ยตีไม่ถูกเอาเดี๋ยวไอตัวนั้นมันเดินสะเทือนว่ะ
อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม
ไม่มีทางจะต้องเป็นอาหารของข้า
อย่าทำผมเลยผมมีครอบครัว
ยอไม่โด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 แม่งสะเทือนชิบหายไอไดโนเสาร์ โอ้มึงเดินแรงนะวะ มึงรู้ไหมพื้นสะเทือนตีโดโดไม่ถูกเลย เลเวล16นะฮะ โดโดร้องขอชีวิต ขอทำไมไม่มีทางไหนหนู พี่ต้องกินน้อง <laughs> พี่ต้องกินน้องนะฮะพี่ต้องกินน้องอยู่แล้ว <laughs> พูดเอ้ย สวัสดีโดโด
สวัสดีครับ
นายจะไปไหนอ่ะ
อ๋อผมจะไปข้างหน้านั่นครับ
เห็นไหมตอนนี้ข้าหิวแล้วหิวมากเลย
อย่าทำผมโอ้ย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 อย่าทำผม
ไม่จะไม่มีทางหรอก
โอ้ยอย่า
เจ้าโดโดเดี๋ยวตีไม่ถูก
อย่าทำผมเลยผมขอร้อง
นี่ตายซะไอโดโด โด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  เฮ้ยหิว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  โอ้โหหิวหนักมาก กินเบอร์รี่ไปก่อนนะครับประทังความหิว กึบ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 เรียบร้อยนะฮะกลับบ้านเรา บ้านใครไม่รู้นะครับยึดไว้ก่อน นะเป็นบ้านชั่วคราวแล้วกันนะครับอุ้ยไฟดับ ไฟดับนะครับไฟดับนะครับเราก็ต้องไปตามหา อะไรวะหาไม้ดิ ไม้จ๋าไม้ ไม้อย่าบอกว่าเจอจระเข้นี่ ไปมาโอ้หิวอีกแล้วเหรอ อะไรของมึงเนี่ย คือแบบ กูกินไปเมื่อกี้เอง สีเหลืองแล้วกัน กิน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  อ่ะ เอา เบอร์รี่น้ำเงินมันกระตุกอีก โอเคเรียบร้อย อ่ะ ตีต่อตีไม้ <coughs> จะไปย่างเนื้อกินกัน โอเคได้แล้วนะฮะ นะฮะไอตัวนี้นะครับผมจะ จับมันในอนาคตนะครับตอนนี้ยังไม่จับนะครับเพราะว่า มัน ตัวใหญ่เกินไป <laughs> คือตัวผมยังเล็กอยู่นะฮะถ้าไม่ใช่ตัวผมยังเล็กผมยังไม่มี วิวัฒนาการด้าน การต่อสู้และการจับเท่าไหร่นะเพราะของไม่มีอะไรเลยครับ นะครับเสื้อผ้ายังไม่มีใส่เลยฮะโอเคเราจะกลับไปที่บ้านแล้วกันนะฮะ โอเค รถ โอเคนะครับ กลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็ ไม้อะไม่มีไม้สักอันเลยนะครับใส่ตัวนี้ลงไป เอา ใส่ลงไป ออกมานะครับโอ้ยก็ใส่ตัวนี้กันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมึงเดินแรงไปเปล่า มึงรบกวน <laughs> แผ่นดินไหวช่วยด้วย แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ กด เอา กูเรียก ไดโนเสาร์ได้เหรอยังไม่มีไดโนเสาร์ของตัวเองนะ โอเคนั่งลง โอเคนั่งลง เอาขี้ตัวนี้ปุ่มขี้โอเค นี่นะฮะก็ สำหรับคลิปนี้กับ Ark Survival กับการแผ่นดินไหวนะครับกับ ดวงจันทร์2ดวงนะโอ้โหนะครับแล้วก็ตัวกูก็สั่นนะครับมึงก็เดินช้างบ้านกูจะพังไหมเนี่ย โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับกับภาพกากๆกับ Ark Survival Evolved กับ มึงเดินทะลุกูไปเลยนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ